ค่ะ สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกๆคนนะคะ มาพบกับศิลปะกับคุณครูจูนกันนะคะ ต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนๆนะคะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของทฤษฎีของสี วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องค่าน้ำหนักของสีนะคะ หรือเรียกว่า value นั่นเองนะคะ เป็นการใช้สีนะคะที่ให้ค่าน้ำหนักของสีที่มีความแตกต่างกันนะคะ เพื่อทำให้เกิดความกลมกลืนกันค่ะ เกิดระยะใกล้ไกล ลึกแล้วก็ตื้นนะคะ ซึ่งทำให้ถ้าเกิดว่าเรานะคะไล่สีได้ดีนะคะ ก็จะทำให้ภาพนั้นนะคะ มีความกลมกลืนกันมากขึ้นค่ะ ซึ่งมีหลักการใช้สีง่ายๆเลยนะคะ เราจะเอาสีนะคะตรงกลางเป็นสีหลัก อย่างเช่นเราเอาสีแดงเป็นสีหลักนะคะ แล้วเราจะทำให้มันเข้มขึ้นนะคะ ไล่ระดับไปทางเข้มนะคะ เราก็จะเพิ่มสีดำลงไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้สีนะคะ มีค่าระดับที่อ่อนลงนะคะ เราก็จะใช้สีขาวนะคะ เป็นตัวทำให้สีเกิดค่าน้ำหนักที่มีความอ่อนลงค่ะ ซึ่งค่าระดับของสีนะคะ ก็จะมีหลายเฉดสีเลย ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนนะคะ จะผสมสีได้มีน้ำหนักเข้มหรือน้ำหนักอ่อนได้มากกว่ากันค่ะ บางคนนะคะอาจจะผสมสีได้เป็นเฉดสีเป็น 20-30 เฉดสีเลย บางคนอาจจะผสมได้น้อยกว่าก็ขึ้นอยู่กับการใส่ค่าน้ำหนักของแต่ละสีลงไปค่ะ ค่าน้ำหนักนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ตรงกลางนะคะ ไล่ไปทางอ่อน แล้วก็ตรงกลางไล่ไปทางเข้มนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้วิธีการไล่ระดับสีกันนะคะ สีมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
สีนั้นมีบทบาทสำคัญในการออกแบบและชีวิตประจำวัน สามารถดึงดูดความสนใจของเราไปที่ภาพนั้น สามารถสื่ออารมณ์และความรู้สึก และยังสามารถสื่อสารได้ โดยไม่ต้องใช้คำพูดหรือตัวอักษร แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าสีใดเข้ากันได้หรือสีใดไม่เข้ากัน คำตอบก็คือทฤษฎีสีนั่นเอง บรรดานักศิลปินและนักออกแบบได้ศึกษาและใช้ทฤษฎีสีมาหลายศตวรรษ ซึ่งพวกเราก็สามารถเรียนรู้ได้เช่นกัน เราเลือกใช้สีเวลาออกแบบงาน หรือแม้แต่เวลาที่เราเลือกเสื้อผ้าก่อนออกจากบ้าน เพียงแค่เราทำความเข้าใจทฤษฎีสีกันสักหน่อย มุมมองที่เรามีในการมองสีสันจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน ก่อนอื่นต้องเริ่มทบทวนความรู้เดิมกันก่อน เริ่มจากพื้นฐานกันสุดๆ นั่นก็คือ สีปฐมภูมิ และสีทุติยภูมิ ถ้าเรายังจำกันได้ นั่นแปลว่าเรามีพื้นฐานทฤษฎีสีอยู่บ้าง สีเหลืองผสมสีแดงได้สีส้ม สีเหลืองผสมสีน้ำเงินได้สีเขียว สีน้ำเงินผสมสีแดงได้สีม่วง ถ้าเราผสมสีเหล่านี้เข้าด้วยกัน เราจะได้เฉดสีต่างๆ มากขึ้น เช่น สีแดงส้มและสีเหลืองเขียว ซึ่งเมื่อนำมารวมกันก็จะกลายเป็นวงล้อของสีนั่นเอง ต่อไปเราจะมาดูเรื่อง Hue Saturation Value คำเหล่านี้เป็นคำที่เราไม่ได้เจอในชีวิตประจำวัน แต่มีความสำคัญในการทำความเข้าใจ คำว่าสีสันต่างๆ Hue คืออีกคำเรียกของคำว่าสี ความอิ่มตัวของสี saturation หมายถึงความเข้มของสี คือตัวสีนั้นจะดูจางหรือเข้ม น้ำหนักของสี value หมายถึงความสว่างและความมืดของสี ไล่จากดำไปหาขาว ทีนี้เราคงเห็นแล้วว่าพระเอกทั้ง 3 ของเราทำให้เกิดเฉดสีมากมาย เช่น จากสี Deep Reddish Brown ไปสีอ่อนๆอย่าง Pastel Pink ผู้คนได้ทดลองสูตรต่างๆ จนได้ผลดีโดยอ้างอิงจากหลักที่เรียกว่า ความกลมกลืนของสี สิ่งที่เราต้องใช้คือ วงล้อสี สูตรที่ง่ายที่สุดก็คือการใช้สีเดียว โดยเราเลือกสีมาเพียงสีเดียว ปรับความอิ่มตัวของสี และน้ำหนักของสีเพื่อให้เกิดสีต่างๆ จุดเด่นของการใช้สีเดียวก็คือ เรามั่นใจได้เลยว่าสีที่เลือกมาจะเข้ากันได้แน่นอน ต่อมาคือ การใช้สีข้างเคียง หรือการใช้สีที่ถัดมาจากสีตั้งต้นที่เราเลือก เช่น สีแดงไปหาสีส้ม หรือสีโทนเย็นจากสีเขียวไปหาสีน้ำเงิน เราสามารถลองผสมสีในวงล้อสี เพื่อหาสีที่เราชื่นชอบ หรือมีเอกลักษณ์ เพียงแค่2สูตรแรกนี้ก็ช่วยให้เราเกิดไอเดียในการผสมสีมากมาย
แบบที่1นะคะก็จะเป็นการไล่สีแบบใช้สีขาวแล้วก็สีดำเพื่อลดแล้วก็เพิ่มค่าน้ำหนักของสีค่ะ แบบที่2นะคะก็จะเป็นการไล่สีโดยใช้สีใกล้เคียงในวงจรสีนะคะ เพื่อเพิ่มค่าน้ำหนักและลดค่าน้ำหนักของสีค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการไล่สีแบบกลมกลืนนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย เรามาดูวิธีการทำงานในวันนี้กันเลยค่ะ สำหรับภาระงานในวันนี้นะคะ คุณครูจูนจะให้นักเรียนนะคะ ไล่ระดับค่าน้ำหนักของสีนะคะ จากตรงกลางไปหาอ่อน แล้วก็จากตรงกลางไปหาเข้มนะคะ ตามคลิปวิดีโอที่คุณครูจูนทำให้ดูเลยนะคะ แล้วให้นักเรียนนะคะ ถ่ายภาพส่งผลงานมาให้คุณครูจูนดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ